โอ้ต้นครับ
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 โหกินนานมาก
เจเจ creeper มา
โอ้โดนโอ้ยเลือดเลือด
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วตีครับตีครับอย่ามองครับไม่ใช่หนังจริงครับ
เจอเห็นยังอ่ะเห็นยัง
เยี่ยมเลย โอเค
เหมือนกัน
ใช่พี่ไปเปิดนรกใช่ไหมเนี่ยเปิดโลกทัศน์เหรอกูไปตายไปเนี่ยเอาใครเอาดอกไม้มาให้กูเนี่ยกูยังไม่ตายวิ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 เสียงเสียงปากกาโฮเข้ามาได้ยินเสียงปากกาโฮ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะว่าไง
มันจ้าเหลือเกิน
มันจ้า
เชิงจ้า
มันอยู่บนเกาะเกาะเนเธอร์อะเป็นเกาะเหมือนเกาะโอ้โห
มันเป็นหลอดซีนนแย่เข้าไปในตา
หาพี่มาคนเดียว
ผมอยู่นี่ยังยังไม่ลง
โอ้ เอาอะไรบ้างนะเอาหินเนี่ยโอ้ยโอ้ยแม่งยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
กูเอง
ไปไปเนเธอร์เลยครับ
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
เอาเจ็ด
โอ้กูยินดีกับเด็กเด็กเนิร์ดอย่างมึงอ่ะเด็กยังดีกว่าเด็กเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดอย่างมึงอ่ะ
เอาเจ็ดเล่นพื้นทรายเหรอกันเหรอ
เอ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
ไปเนเธอร์ด้วย
จะมาก็รีบมา
pig ซอมบี้ pig ซอมบี้หลุด
อย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
เกิดเกิดอยู่บน overworld ที่ได้ไหมมันมาตัวเดียวอ่ะ
กาเวล
หนูหนูไม่รู้เนี่ยเนี่ย pig ซอมบี้ pig ซอมบี้หลุด
โอ้ยปากโห
โอ้ยสองตัวสองตัวตายตายตายโคตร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 
ตายนี่กูไปเกิดกับปลาเนี่ย
เฮ้ย
เออระวังนะเว้ย <laughs> ระวังนะเว้ยไม่นอนกันอ่ะเตียงทุบกันอ่ะ
โอ้ยท้อง
User was moved out of your channel.
เจโต
User joined your channel.
กูมี
มามาหา
มามามา
อ้าวโอ้ยอย่างนี้
แหลกมากอ่ะเข้ามาก็แหลกอ่ะ
ไม่รู้โดกาวโตนก่อนโกสโตนนะจ๊ะ
ไอเรื่องพูดไอเรื่องพูดพูดพูดอย่างนี้นี่ตายมาหลายคนแล้วนะ
อะไรไม่ได้ยิน
ยังไงไงก็แหลกอยู่ดีอ่ะไม่เปิดแหลกอ่ะยังแหลกอยู่เลย
ของพี่ไม่ไม่แหลกนะมันปกติอะ
เงียน
โอ๊ย
มันมันแหลกมากอ่ะ
เงียน
มันมันจะค้างนิดนึงแล้วก็ขยับ
อยู่หน้าประตูเนี่ย
ตอนโหลดโหลดไอเนี้ยโหลด
User left your channel.
เงียบ โดนเลยโดนหนีเลยหนีเลย
ต้องนอนนะ
เป็นไงเป็นไง
สงสัยจะไม่ถูกกัน Nether จริงค้าง ถ้ามันไม่ค้างมันกระตุกมาก
น้องก๊อฟงอนนะทางไม่ดีอ่ะ
งอหน่อยเป็นก๊อฟครับ
หนูพี่อะไร
หนูพี่ที่หนูไปกระตุ้ยเคียงไม่บอกกัน
อุ้ยปากกาโฮเต็มหน้าไอ้ไอ้ยา
พี่ออกไม่หนีเลยต้องลากมันมา
กระโดดฟันมันอยู่เนี่ย ฟันโดนด้วย
เดินไปไหน วิ่งไปไหนไม่
อุ้ยมันตายด้วย เย็ด
น้ำตาแก๊ส
ไม่ได้อ่ะไม่ drop drop แต่เวล
เฮ้ยทำไมไป Nether มัน lag วะแม่งไปไหน
นุก
นุก
นั่นไงคำเสียงเดียวเป็นเสียงเดียวกันเลย
คุณนั่นหนู
ทำไมหินเรืองแสงมันไม่เรืองแสง
เจ็ดนูกว่า
งงบ้าทำไมหินเรืองแสงมันไม่เรืองแสง เนี่ยมันไม่มีแสงเลย หินเรืองแสง อ้าว
สาดน้ำดิ
พอตีอ๋
กำลังสตาร์
สาดน้ำดิ สาดน้ำดิ สาดน้ำดิ
โอ้ใครก็ได้ช่วยเล่าที
ฉันจะนำแสงสว่างกลับไปที่ชนเผ่าออกของเรานะ
ค้างอยู่หน้าประตูอะเฮลโอ้เดินไปไหนไม่ได้
กลับบ้านซะไอเด็กน้อย
โอ้ปักกำน้ำใส
สาดน้ำเด้อ
โอ้
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวกลับโลกเสร็จเดี๋ยวพี่ไปเซเว่นเดี๋ยวมา
โอ้ โอ้ปักกำน้ำ
มึงเบาๆก็ได้นะก๊อฟ
ทำไมก๊อฟมันทำไมพี่ปิดเสียงมันจะได้ยินตอนที่เสียงมันเข้าลำโพงใครมันสะท้อนมา
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ปักกำน้ำต่อย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อ๋อใช้มือตีมันก็ drop นี่หว่าไอ ไออะไรวะหินเรืองแสงอะเพราะ pickaxe พังแล้ว แล้วประตู
ใครร้องวะ
อยู่ไหนวะ
มันสุดยอดไอคนร้อง
เฮ้ยแล้วประตูนรกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดินเพลิน อ้าว
โอ้ยเสียงดัง
ช่วยด้ว
เฮ้ยแหลก
กูหลง
ช่วย
หลง
เสียงแบบนี้มันไม่น่าช่วยมัน
เฮ้ยหายแหลกแล้วอ้าวกำเบย
เฮ้ยประตูนรกอยู่ไหนวะ ชิบหายเฮ้ยพูดจริงอะเนี่ย
หายแหลก
แอกพัง
อย่าบอกว่าหายแหลกมันก็แหลก
no no no
ไอ้โต
อะไรวะเนี่ยเพลง
ใครลองวะคนนั้น
อะไรอะเพลงอะไรกัน
เพลงเคียน
เพลงอะไรอ่ะมอน
ไอเสือร้องไห้อะ
ใครเปิด ทำไมพี่ไม่ได้ยินวะ
เฮ้ยมันแหลกอ่ะ
พบกับเคียงสไตล์
ลองปิดไอ้นี่ดิ ยู วี สกรีน เหมือนกันเดี้ยเลย
เกียงเกียงสไตล์
นะครับ อ่า ครับโอ้ยเจ็บ
มีทีมงานมารับผมได้ไหมกับโลกหน่อยผมอยู่นรกผม
จะบอกว่าค้าง
เอาละครับ ผมหลงจากประตูครับผม เดี๋ยว
ไม่ผมเดินไปไหนไม่ได้ที่รู้คือมันแหลก มันไม่ได้กระตุกมันกระตุกเป็นช่วงๆเหมือน
ตอนนี้ได้อ๋อมันช่วงๆแล้วหลินหุยใช่ไหม
เป็นไรมันกระตุกเป็นช่วงๆอ่ะ
ได้สามสี่กองจะห้ากองละไอ้ glowstone
มาแยะ
ผงผงเรื่องแสง
เคียงขอรหัสห้องหน่อย เฮ้ยโคตร slow อ่ะตอนขุดอ่ะโคตร slow อ่ะ
เคียงบอกรหัสไปดิ บอกไปดิ บอกกูไม่รู้
นะบอกว่ากูไม่รู้เหรอ
เออบอกไปเลย
เออถ้าอยู่ อ่ายังไงเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยไฟไหม้ตูด
ไม่ตูดด้วยนะ
เฮ้ยตอนขุดน้ำมัน slow อ่ะโคตร slow อ่ะ โคตร slow
จะกลับยังไงดีวะเนี่ยอาหารมีอยู่ห้า
เอ้ย wake up ดึงดึง
เอ้ย wake up เอ้ย wake up
ต้องต้องต้องกลับ overworld แล้ว
เดินเฉียดเสียดสีกับไอไออะไรวะไอซอนซอมบี้ pig อยู่เนี่ย
โอเคครับ World
User joined your channel.
มันมัน slow ไง
To your channel.
โอ้ยมองที่นี่
อ่าตรงนั้นใช่ไหมวะ
ไป overworld ไม่ได้แล้ว
กลับบ้านอ่ะ ผมติดอยู่ในโรง
เฮ้ยไม่ต้องดังไง
ขุดขุดไม่ได้อ่ะ บั๊ก
ข้างนอกแหลกกันนะที่มานรกเนี่ย
จะบอกไหม
อยู่ในโลกนี้
เฮ้ยเจอประตูนรกแล้วได้กลับแล้ว
มันแหลกมากอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
ได้ผงได้ผงมาเยอะเลย
ซี พี ยู ก็ทำนาไม่หนัก
วิ่งแล้ว
แรมก็ไม่ครบนี่หว่า มันแหลกอะไรวะ
บ้านพวก
โอ้กอฟเอ้ย
อ่า
เสียงดัง
ใครเปิดแล้ววะ
เจออะไรก็
ใครเปิด ใครเปิด
ไออาร์ตอาร์ต
อ๋อ
ผมมันแก้ขัดได้อย่างเงี้ย
เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ยเฮ้ย
กำลังจะตายหรือจะมาสู้อย่างไร
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ต้นแหลกปะ ไม่แหลกแน่เลย
ฮะไม่แหลกไม่แหลกมันก็พอกระตุกอ่ะ มันแบบกระตุกช่วงหนึ่งนิดนึงปึ๊กแล้วก็ขยับ
เปล่ามันจะประมาณถึงสองวิมันจะกระตุกครั้งหนึ่ง กระตุก
ตูม
คุย
โอ้
เย้
โอ้ได้ประมาณห้ากอง
ได้อะไร
ผงนะผง ผงเรื่องแสงอะเอามาคาเอามามาให้พี่เดี๋ยวพี่คามให้
เย้ห้ากองเลย
เผา
มาพี่เดี๋ยวพี่เอาไปคราฟ
เ
เย้ยก็
เผาๆนะเขาจุดนะจุดนะจุดเลยนะ
จุดเลยจุดเลย
ดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเนี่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 ยหกสิบสี่อันม่อน เอาไว้ที่ม่อนเนี่ย
ไว้ในกล่องเลยกล่องกล่องกลางกล่องรวม
User was moved out of your channel. Was moved to your channel.
จบเลยที
น่ะกับผมมันสิบสามอันเท่านั้นน่ะเนี่ยมาดูในหีบดิ เผื่อไปใช้ของนรก
รู้แล้ว อันนี้อันนี้ทำข้างนอกเหมือนกันใช่ไหม
เล่มขอทรายหน่อย
เนี่ยมาดูในหีบเนี่ย ขวาล่างฉันหามาได้
ขอยืมแก๊สโตนสัก
User was kicked out of your channel. User was moved to your channel.
โอเคเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวไปเซเว่น
ไม่รู้เรื่องเลย
กินยา
ทำอะไรที่เขาไม่คนอื่นเขาไม่